น นี่นะคะ อันนี้เป็นโปสเตอร์นะคะ ทุกคนเป็นโปสเตอร์รูปน้องอิงฟ้ากับน้องชาลอตนะคะ พร้อมลายเซ็นนะคะ เราไม่ได้มีแค่ด้านเดียวทุกคนนะคะ เรามีสองด้านนี่นะคะ แจกทุกคนที่มางานวันที่ 23 นะคะ ใครที่มางานนะคะงาน Grand Opening งานเปิดตัวผลิตภัณฑ์เซรั่มตัวนี้ของเราทุกคน นี่ เซรั่มอิงลอตเซรั่ม Intensive Serum อันนี้นะคะ ทุกคนที่มางานวันที่ 23 เราจะมีโปสเตอร์แจกพร้อมลายเซ็นนี่ เดี๋ยวไปให้ทุกคนดูลายเซ็นนะคะ นี่นะคะ นี่เป็นลายเซ็นของน้องชาลอตนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นลายเซ็นของน้องอิงฟ้านะคะเออมันอันนี้ของน้องชาลอตนะคะ แล้วก็ของน้องอิงฟ้านี่ รูปนี้คือ จิ้นมากจึ้งมากทุกคนนะคะ ยังไม่พอนะคะ เราไม่ได้มีแค่ด้านเดียวนะคะ ทุกคนเรามีสองด้านนี่ฝั่งนี้ก็มีเป็นชุดสีขาวน่ารักมากทุกคนก็คือโปสเตอร์อันนี้นะคะ เรามีแจกนะคะในงานก็คือแจกให้ทุกคนในงานเลยนะคะ ใครที่มางานก็มารับโปสเตอร์ก็คือเป็นโปสเตอร์รูปน้องนะคะ พร้อมลายเซ็นได้เลยนะคะที่งานสวยมากนะคะ FCEO FCCO ใช่ไหมคะ ยังไม่หมดนะ มิซานี่ยังไม่หมดนะคะ พี่หมอนบอกว่าอยากได้ นี่หนูตัดสินใจกับทีมงานนะ คือยังไงรู้ไหม